โบหุยกลับบ้าน ดูอยู่ได้งิ้วเนี่ย และแกก็จับข้อมือของเจ๊หุย อะไรเนี่ยโก งิ้วยังไม่จบเลย โบต้องดูแล้ว รู้นะ มาดูพระเอกงิ้ว โอ้ยโก หึงไม่เข้าท่าเขามีลูกมีเมียทางนั้น นั่นแหละอ้วไม่ไว้ใจ ไอคนที่มานั่งดูอยู่ด้วยใกล้ๆ อ้วก็ไม่ไว้ใจ เจ๊หุยอิดหนาระอาใจกับโกอ่างสามี พอกลับถึงบ้านก็ทะเลาะกันเถียงกันเรื่องดูงิ้ว ถ้าเจ๊หุยไปดูงิ้วนานๆโกอังก็จะตามเจ๊หุยกลับบ้านทุกครั้งไป เจ๊หุยเป็นคนที่มีฐานะดี เตี่ยกับแม่เป็นคนจีนแต้จิ๋ว มีร้านเสื้อผ้าขายเสื้อผ้า เจ๊หุยก็รับจ้างตัดเสื้อผ้าไปด้วย เพราะแกไปเรียนตัดเย็บมาจากกรุงเทพ เรียนจบก็กลับบ้าน เปิดร้านตัดเสื้อ ลูกค้าแน่นทั้งคนในตลาดและชาวไร่ชาวนา โกอังแกเป็นคนจีนไหหลำ รับตัดเสื้อกางเกงผู้ชาย บ้านอยู่ในตลาดเดียวกัน เกิดรักเกิดชอบกับเจ๊หุย แล้วก็แต่งงานกัน พอแต่งงานกันเสร็จก็รับจ้างตัดเย็บเสื้อผ้าทั้งผู้ชายและผู้หญิง ลูกค้ามากมายคิวแน่น จนแกร่ำรวยขึ้นไปอีก อยู่กินกันมาฐานะก็ดีขึ้นเรื่อยๆ แกก็ซื้อตึกเพิ่ม เปิดร้านขายผ้าไปด้วย ก็วันนี้มีงิ้วไปดูด้วยกันไหมโก ดูไปเถอะอัวต้องตัดกางเกงให้ลูกค้าอีกมากมายเลย เดี๋ยวไม่ทันโรงเรียนเปิดเทอม เจ๊หุยก็ไปดูงิ้วในคืนนั้นกับข้างๆบ้าน ตีหนึ่งงิ้วก็เลิกก็กลับบ้านไขกุญแจเข้าบ้านขึ้นนอน พระเอกงิ้วหน้าตาเป็นไงบ้าง อ้อยเฮีย นี่ก็หึงแม้กระทั่งงิ้ว โกอ่างแกเป็นคนขี้หึง เวลาลูกค้าหนุ่มๆหน้าตาดีๆมาตัดเสื้อตัดกางเกง แกก็จะไล่ให้เจ๊หุยหลบไป หรือไม่ก็ไล่ให้ไปซื้อของ บ่หุย ไปซื้อโอเลี้ยงให้หน่อยสิ ไปนานๆก็ได้ ไม่ต้องรีบกลับ เจ๊หุยก็รู้ดีว่าผัวหึง เจ๊หุยเป็นคนจีนที่หน้าตาสวย ใบหน้ารูปไข่ ตาโตแต่ชั้นเดียว จมูกโด่ง ตอนสาวๆมีคนแอบมาชอบแกมากมาย แต่เจ๊หุยกั้นยังไงก็ไม่รู้ รักชอบอยู่กับโกอังคนเดียว จนได้แต่งงานกัน ส่วนโกอังแกรูปร่างไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ท้วมๆเตี้ยๆ หน้าจีนแท้ๆ ใส่แว่นตาหนาเตอะ แกถึงได้ขี้หึงมาก เพราะเมียสวย ปกติถ้ามีงิ้วในตลาดหรือศาลเจ้า แกก็จะคอยตามไปกับเจ๊หุยด้วย ดูไปก็บ่นไป อั๊วว่าเลี่ยนไม่ค่อยลีเลย ไม่สนุกเลย กลับบ้านกันเถอะ ไม่ใช่อะไร เพราะแกฟังภาษาแต้จิ๋วไม่ค่อยออก แหมโก เพิ่งมานั่งได้แป๊บเดียวเอง งิ้วออกยังไม่ถึง3ฉากเลย จะให้กลับอีกแล้ว น่าเบื่อ อีกประเด็นหนึ่งที่แกเซ้าซี้ให้เมียกลับ เพราะอีกไม่นานพระเอกก็จะออก ทั้งตัวโกงพระเอกแกหึงหมด หนุ่มแก่ที่ไหนจะมานั่งใกล้ๆ แกก็จะดึงเจ๊หุยให้ไปนั่งตรงที่อื่น อะไรของโกเนี่ย หึงแม้แต่คนแก่ เอ้ย น่าเบื่อ อ้วไม่ไว้ใจทั้งนั้น เท่าหัวงูเตรียมไปหมด เจ๊หุยดูงิ้วแบบไม่มีความสุขเท่าไหร่ ทนการรบเร้าของโกอ่างไม่ได้ ก็จำต้องยอมกลับบ้าน งิ้วนี่มันจะแสดงอะไรกันบ่อยๆวะ เสียเวลานอนเสียเวลาทำมาหากิน อยู่กันไปได้3 ปีหลังจากแต่งงาน แกก็มีลูกชาย2 คน หน้าตาน่ารัก คนโตเหมือนเจ๊หุยยังกับถอดออกมา ส่วนคนเล็กนั้นหน้าตาคล้ายทั้งพ่อและแม่ 2 คนเลี้ยงดูลูกอย่างดี โกอังรักลูกชายทั้งสองมาก อัวว่าพวกเรา2 คนถ้าเข้าโรงเรียน อัวอยากให้ไปเรียนที่กรุงเทพ ไปอยู่กับโกตง แกไม่มีลูก อีรักหลาน2 คนนี้จะตาย โกตงคือพี่ชายของโกอัง แต่งงานนานแล้วไม่มีลูก ฐานะดี อีกทั้งแกและกับภรรยาก็รักหลานมาก มักแวะเวียนมาหาน้องชายเสมอๆ เพราะคิดถึงหลานๆด้วย โกว่าถ้าเด็กๆถึงวัยเข้าโรงเรียน โกว่าให้ไปเรียนในกรุงเทพจะดีกว่านะ เดี๋ยวโกส่งเสียเอง ว่าพรุ่งนี้อัวจะไปเยี่ยมลูกที่กรุงเทพ ดูร้านนะ2 คืนอัวก็จะกลับ และไม่ต้องไปมองหนุ่มๆที่ไหนนะ ถ้าอัวรู้เป็นเรื่อง จะหึงจะห่วงอะไรกันนักหนา ลูกค้าเข้ามาฉันก็ต้องพูดจาดีด้วยเป็นธรรมดา จะไม่ให้พูดคุยมองหน้ากันหรือยังไง อีกหน่อยร้านก็เจ๊งเอาสิ หึงไม่เข้าท่า ครั้งนี้โกไปเยี่ยมลูก เดี๋ยวครั้งหน้าอัวไปมั่ง อัวก็คิดถึงลูกๆจะแย่แล้ว ดูไปแล้วใครจะรับลูกค้าตัดเสื้อ ลูกค้าตัดเสื้อกระโปรงผู้หญิงก็มาก มากกว่าผู้ชาย พวกผู้หญิงแต่งตัวเก่ง ผู้ชายตัดเสื้อกางเกง ตัดทีเดียวใส่ไปเป็นชาติ ไม่ต้องไป อยู่นี่แหละ เดี๋ยววันหยุด โกตงก็พามาเองแหละ เจ๊หุยก็จำใจยอมตามคำสั่ง ไม่ใช่อะไรหรอก แกไม่อยากให้เจ๊หุยเข้ากรุงเทพเพราะหนุ่มๆกรุงเทพผิวขาวหน้าตาดีๆแกหึง ไม่เหมือนหนุ่มๆบ้านนอกชาวนาชาวไร่ค่อนข้างผิวดำวันรุ่งขึ้นโกอ่างก็ขับรถเข้ากรุงเทพเตรียมของกินขนม กับข้าวอาหารแห้งๆในท้องถิ่นไปฝากพี่ชายพี่สะใภ้ กับลูกๆมากมาย อ้าวพี่สี วันนี้มาตัดเสื้อเหรอ ใช่จ้ะอาหุย พอดีหลานสาวจะแต่งงานเลยเตรียมหาชุดใหม่ งั้นมาวัดตัวเลย นี่อาหุย คืนนี้มีลิเกแถวบ้านฉัน งานบวชเขาจ้างลิเกคณะสีเทพรุ่งเรืองมาแสดงลิเกคณะนี้ดังนะพระเอกน่ะหล่อมากเลยคนดูเยอะแยะแน่นอน ฉันก็ว่าจะไปดู ไปด้วยกันไหม โอ้ยอ้วดูลิเกไม่ค่อยเป็นหรอกพี่ทางงิ้วน่ะถนัด แหมก็ลองเปลี่ยนดูบ้างสิ ลิเกนะเครื่องแต่งตัวก็สวยไม่แพ้งิ้วหรอกยิ่งตัวตลกนะ ขำกันไม่หวาดไม่ไหวเลยล่ะ ใกล้ๆแค่นี้เองไปไหมเดี๋ยวค่ำๆฉันมารับ จะดีเร่อ ลิเกร้องบางคำฉันฟังไม่ค่อยจะออก ภาษาไทยทำไมเจ๊จะฟังไม่ออกฟังไม่ออกคำไหนเดี๋ยวฉันแปลให้ เอาก็เอาถ้าอีอยู่ฉันดูงิ้วก็ไม่มีความสุข หึงฉันกับพระเอกงิ้วดูไม่เคยจบเลยสักที รำคาญต้องรีบกลับบ้านทุกทีไปก็ไป สัก2 ทุ่มพี่ศรีก็มารับเจ๊หุย ทั้งสองคนรู้จักกันมานานตั้งแต่สมัยเด็กๆถูกชะตากัน พี่ศรีก็มาเป็นลูกค้าร้านเจ๊หุยสม่ำเสมอ ทั้งสองเดินกันไปคุยกันไป จนถึงบ้านที่จ้างลิเกมาแสดงในงานบวช ผู้คนมากมาย ต่างก็มาจับจองที่นั่งดูลิเกกันเต็มไปหมด มาตรงนี้หน้าเวทีเลยเจ๊หุย ฉันจะได้ดูหน้าพระเอกใกล้ๆ เขาว่าหล่ออย่างกระเทพบุตรเลยละ พี่ศรีกระดีกระดามากจนเจ๊หุยอดขำไม่ได้ เมื่อนั่งกันไปได้สักพัก ลิเกก็เริ่มแสดง ด้วยการร้องออกแขกก่อน เขาร้องอะไรอะพี่ศรี อ๋อเขาเรียกออกแขก ลิเกก่อนจะแสดงก็ต้องออกแขกก่อน อ๋อฉันก็พอฟังออก เจ๊หุยพูดขึ้น สักพักก็ถึงฉากพระเอกสีเทพออกมาพอพ้นม่านเท่านั้นแหละ คนก็ปรบมือกันเกรียวกราว ความหล่อเหลา รูปร่างสูงสง่าจมูกโด่งคมสันตาโตฟันขาวเรียงเป็นระเบียบผิวขาวเหลือง เวลายิ้มแล้วตายิ้มตาม เจ๊หุยถึงกับตาค้างกับพระเอกลิเก ส่วนพี่ศรีนั้น ก็เตรียมพวงมาลัย มีแบงค์ร้อยติดไว้ด้วย4 ใบ เจ๊หุยหันมามอง ทำอะไรเออพี่ศรี ฉันจะไปตบรางวัลพระเอกของฉันอสิเจ๊ ว่าแล้วพี่ศรีก็เดินเอารางวัลไปคล้องคอพระเอก ขอบคุณแม่สีมากๆครับที่มอบรางวัลน้ำใจให้ลูกคนนี้ พอกลับมาที่นั่ง เจ๊หุยก็ถามว่า ทำไมเราจะต้องเอาเงินไปให้ด้วยอะพี่สีเขาก็จ้างมาแล้วไม่ใช่หรือ แหม นี่เขาเรียกว่าตบรางวัลใครดูแล้วถูกใจใครก็ตบรางวัลคนนั้นจ้ะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพระเอกที่ได้รางวัลมากที่สุด พี่สีพูดไปก็ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ไปเคลิบเคลิ้มไปกับหน้าตาของพระเอกที่หล่อเหลาแถมรำก็สวย เสียงก็ดี อ้วดูงิ้วไม่เห็นจะต้องมีตบรางวัลเลย แต่ว่าพระเอกหล่อจริงๆนะเสียงก็ดี เจ๊หุยเอ่ยปากชม และทั้งคู่ก็นั่งดูลิเกกันต่อไป เจ๊หุยก็เริ่มดูเป็น พอถึงคิวของตัวโจ๊กออก เจ๊แกก็หัวเราะขึ้นมา พี่สีฉันดูงิ้วยังไม่ตลกเท่าดูลิเกเลย เขาเล่นตลกดีนะ ก็ใช่อะสิลิเกนะต้องพระเอกนางเอกดีตัวโจ๊กดีตัวตลกดี ถึงจะสนุก ทั้งคู่ก็นั่งดูกันไปจนลิเกเลิก พี่สีก็เดินมาส่งเจ๊หุย พร้อมเพื่อนๆอีก2 คน เพราะทางเดินกลับบ้านทางเดียวกัน พรุ่งนี้มีลิเกอีกคืน เจ๊จะไปดูกับฉันอีกไหม จะมารับเวลาเดิม ไปไปสิโกอ่างแกก็ไม่อยู่ไปกรุงเทพ อยู่คนเดียวน่าเบื่อพี่สีมารับฉันเวลาเดิมก็แล้วกัน นัดแนะกันเรียบร้อยก็แยกย้ายกลับบ้าน คืนนั้นไม่รู้เป็นอะไร เจ๊หุยหลับตาลงก็เห็นแต่หน้าพระเอกลิเกคนนั้น เช้าวันรุ่งขึ้นแกก็เปิดร้านตามปกติ ตกค่ำแกก็รีบปิดร้านอาบน้ำแต่งตัว เจ๊หุยฉันมารับแล้วจะไปกันหรือยัง ฉันก็เสร็จแล้วพี่สีไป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  เอ้าแล้วนั่นถือถุงกระดาษอะไรไปด้วย อ๋อ ถุงใส่พวงมาลัยจะไปตบรางวัลแบบพี่สีบ้าง ฉันก็ว่าดีนะ เป็นกำลังใจให้คนเล่นน่ะ แหมแหมแหมเดี๋ยวพระเอกออกเราไปพร้อมกันนะ และทั้งสองก็ตรงไปยังโรงลิเก จนถึงฉากพระเอกออก วันนี้พระเอกแต่งชุดดำขับกับเพชรแพรวพราวแสงวูบวาบ ยิ่งดูน่าหลงไหลมากๆพี่สีวันนี้พระเอกดูหล่อกว่าเมื่อวานอีก ใช่ใช่ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละไปไปไปเอารางวัลไปคล้องคอกันเร็ว ว่าแล้วทั้งสองก็เอาพวงมาลัยห้อยแบงค์ร้อยไปคล้องคอให้กับพระเอก ขอบคุณพี่สีกับเจ๊มากนะครับ แหมเจ๊นี่สวยจริงๆเลยครับ เจ๊ได้ยินดังนั้นก็แอบยิ้มอายๆพรุ่งนี้ผมจะไปแสดงที่วัดท่าเจ๊ไปให้กำลังใจผมด้วยนะครับเจ๊หุยไม่พูดอะไร จ้าพ่อคุณพรุ่งนี้พี่สีกับเจ๊จะไปจ้า เจ๊หุยยังไม่ทันได้พูดอะไรพี่สีก็เอ่ยปากตบปากรับคำไป แล้วก็พากันมานั่งดูต่อ พี่สีพรุ่งนี้โกแกกลับมาแล้วฉันคงไปไม่ได้หรอก แหมพรุ่งนี้เขาเล่นอีกคืนเดียวเอง โกมาก็บอกแกไปว่ามากับฉันเขาไม่ว่าอะไรหรอก ฉันกับโกก็รู้จักกันมานาน เออเอาอย่างนั้นก็ได้นานๆทีโกแกคงไม่ว่าอะไร นี่ถ้าเป็นงิ้วนะแกบ่นตายเลยแกดูลิเกก็ไม่เป็นแกคงไม่ว่า ทั้งสองนั่งดูจนลิเกเลิกก็กลับบ้าน โดยพี่สีมาส่งเหมือนเดิม พรุ่งนี้อย่าลืมล่ะไปนะ ช่วงบ่ายวันรุ่งขึ้นโกอ่างก็ขับรถกลับมาจากกรุงเทพ ลูกเราเป็นยังไงบ้างเฮีย สบายดี เห็นว่า เรียนเก่งทั้งคู่เป็นเด็กดีไม่ดื้อ อัวละซื่นใจจริงๆว่าก็คิดถึงลูก เมื่อไหร่จะปิดเทอมอีจะได้กลับมาบ้าง อีก2 เดือนเอง โกตงว่าปิดเทอมเมื่อไหร่ก็จีมาส่ง ตกค่ำพี่สีก็มาที่ร้าน อ้าวโกกลับมาแล้วหรือ อ้าวพี่สีไปไหนมาค่ำๆก็จะมารับเจ๊หุยไปดูลิเกอ่ะ ฮะ อะไรนะ หรือดูยี่เกเป็นด้วยหรือปีเดือนอ้วยเห็นหรือดูแต่งิ้ว แหมเฮีย คนเราดูอะไรจำเจมันก็เบื่อ ว่าเพิ่งไปดูมา2 คืนพี่สีชวนไป นี่ ลิเกนี่ก็สนุกดีนะ โกจะไปด้วยกันไหมล่ะ ไม่เอาอะว่าไป ฟังไม่รู้เรื่องถ้าเปลี่ยนคนอื่นอัวไม่ไว้ใจ มาให้หรือปาแน่ๆนี่เห็นว่าเป็นพี่สีอัวอนุญาต แล้วรีบกลับล่ะ อัวขับรถมาเหนื่อยเหนื่อยจะขึ้นนอนแล้ว เจ๊หุยก็แอบเอาพวงมาลัยติดแบงค์ร้อย ใส่ถุงกระดาษไปด้วยเหมือนคืนก่อน แล้วก็ออกเดินไปดูลิเกกันพร้อมพี่สี พอเอาพวงมาลัยคล้องคอพระเอก ขอบคุณเจ๊ เจ๊หุยคนสวย กับพี่สีคนงามมากนะครับมีโอกาสผมจะแสดงแถวนี้อีก คิดถึงแม่ทั้งสองนะครับ เขาว่าลิเกจะลงสาริกาลิ้นทองกับลงณหน้าทองพร้อมคาถากำกับ ก็น่าจะเป็นจริง เจ๊หุยบัดนี้เธอชอบพระเอกลิเกเขาแล้ว เมื่อไหร่จะมาล่ะเจ๊คงคิดถึงแย่เลย อีกอาทิตย์หนึ่งนะครับเจ๊จะมาปิดวิกทำการแสดงในตลาด รบกวนไปให้กำลังใจด้วยครับ ไล่ ว่าไปแน่นอน จะรอนะ หลังจากนั้นเจ๊หุยก็เฝ้าตั้งหน้าตั้งตารอลิเกมาปิดวิก และแล้ววันที่รอคอยก็มาถึงพี่สมศรีมารับเจ๊หุยไปดูลิเกกันเหมือนเดิม เจ๊หุยก็จะต้องหิ้วพวงมาลัยและเตรียมเงินไปตบรางวัลพระเอกลิเก ลิเกมาปิดวิกการแสดงทั้งหมด7 คืน 3 คืนผ่านไปแล้ว เจ๊หุยกับพี่สมศรีก็ไปดูทุกคืน คืนนี้เป็นคืนที่4ดูจะไปดูทุกคืนเลยเหรอบ่หุย ไปสิ งิ้วก็ไม่มีรู ทำงานเหนื่อยทั้งวันอ้วก็อยากจะหาอะไรดูแก้เบื่อบ้าง ตามใจดู คืนนี้เจ๊ก็ไปดูลิเกเช่นเคยกับพี่สมศรี ฝ่ายโกอ่างอยู่บ้านคนเดียวก็รู้สึกเหงาเหงา ลองไปดูยี่เกดูสักคืน ว่ามันจะสนุกเหมือนที่โบหุยพูดไหม พูดแล้วแกก็อาบน้ำแต่งตัวแล้วก็เดินออกไปในตลาดที่มีวิกลิเกมาแสดง แกยืนดูอยู่ข้างหลัง พอตลกออกมาฉากแรก ผู้คนก็ปรบมือกันใหญ่ ตลกก็แสดงได้ดี จนโกอ่างกลั้นหัวเราะไว้ไม่อยู่ มาถึงฉากที่พระเอกออกมาร้องเพลง บรรดาแม่ยกก็เอาพวงมาลัยพร้อมมีใบธนบัตรไปคล้องกันยกใหญ่ รวมทั้งพี่สีกับเจหุยด้วย พลันเห็นเจหุยคล้องพวงมาลัย แกก็เลือดขึ้นหน้า ไอ้ยา แบบนี้นี่เองถึงได้ออกมาดูยี่เกทุกวัน แกเดินเข้าไปหาเจหุย แล้วดึงแขนออกมา กลับบ้านเดี๋ยวนี้ หน่อยแน่ แอบเอาเงินมาปนเปื้อพระเอกยี่เกนี่เอง กลับบ้านต้องคุยกันให้รู้เรื่อง ลมหึงเข้าครอบงำ อะไรเนี่ย ว่าอายเขานะโกดูไม่ต้องมาพูดอะไรเลย และแกก็คว้าข้อมือเจ๊หุย ถูลู่ถูกลางกลับถึงบ้าน เจ๊สีตกใจมากจนทำอะไรไม่ถูก ผู้คนก็มองโกอ่างกับเจ๊หุยกันตาค้าง รวมถึงพระเอกลิเก ดูทำแบบนี้ได้ยังไง เอาเงินเอาทองไปปนเปื้อผู้ชาย คงได้กันแล้วละสิ โกอย่ามาพูดดูถูกอัวแบบนี้นะอัวแค่ตอบรางวัลเขาไป เพราะเขาแสดงดีถูกใจอัวอัวไม่เชื่อ ต่อไปนี้ห้ามไปดูยี่เกอีกอัวจะไป โกอ่างไม่รู้จะทำยังไง หึงก็หึง แต่ก็รักเมียมาก เข้าห้องนอนปิดประตู ส่วนเจ๊หุยก็อาบน้ำอาบท่าเข้านอน หันหลังไม่พูดคุยกัน บรรยากาศเช้าวันรุ่งขึ้น สองผัวเมียก็ตีลูกเงียบใส่กัน โดยไม่พูดคุยกันทั้งวัน ต่างคนต่างทำงาน ตกกลางคืน เจ๊หุยก็ทำกับข้าวเตรียมไว้บนโต๊ะตามหน้าที่ และก็แต่งตัวจะไปดูลิเก จะไปหาพระเอกลิเกอีกแล้วใช่ไหม ใช่ ว่าจะไปดูลิเก ไม่ได้ไปหาพระเอกลิเก อัวแค่ชื่นชอบเขาแสดงลี ให้เงินเป็นรางวัลนิดๆหน่อยๆมันจะเป็นอะไรไปอีกไม่กี่วันเขาก็ย้ายไปแล้ว ลือกับอัวอยู่กันมากี่ปีจนลูกโตหมดแล้ว ลือไม่ไว้ใจอัวอัวก็เสียใจ ต่อไปนี้อัวจะทำตามใจอัว ถ้าพระเอกลิเกมาชอบอัวอัวก็จะไปกับอี เจ๊หุยพูดประชดโกอัง จนโกอังตกใจไม่คิดว่าเมียจะพูดแบบนี้แกทำอะไรไม่ถูกนั่งนิ่งอยู่ในบ้านคนเดียวจนดึกดื่นเพื่อรอเมียกลับ ส่วนเจ๊หุย วันนี้ก็มานั่งดูลิเกกับพี่สีเหมือนเดิม เจ๊เป็นอะไรวันนี้ดูเจ๊ซึมซึมหรือลิเกไม่สนุก อ้วทะเลาะกับโกอังมา แล้วก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้พี่สีฟัง เดี๋ยวลิเกเลิกฉันจะไปส่งเจ๊ แล้วก็จะคุยกับโกอังเอง เมื่อลิเกเลิกเจ๊หุยก็กลับบ้านพร้อมพี่สี พอเดินเข้าบ้านเห็นโกอังนั่งหน้าเศร้าอยู่กับเก้าอี้ พี่สีก็พูดขึ้นว่า โก ถ้าจะโทษก็โทษฉันเถอะ ฉันเป็นคนชวนเจ๊หุยไปดูลิเกเอง ตอนที่เฮียไปหาลูกที่กรุงเทพน่ะ ไอ้เรื่องจะไปมีอะไรกับพระเอกลิเกน่ะเลิกคิดเถอะ มันไม่มีแบบนั้นหรอก พวกแม่ยกทั้งหลายแบบฉันน่ะ แค่ชื่นชมให้รางวัล ไอ้เรื่องไปเสียตัวนะไม่มีทางเชื่อฉัน เจ๊หุยแค่เอาเงินเล็กๆน้อยๆไปเป็นรางวัลน้ำใจ มันไม่ได้หมดเปลืองไปเท่าไหร่หรอก แค่ซื้อความสุขเล็กๆน้อยๆ เจ๊เองแกก็เย็บเสื้อผ้าทุกวันเหนื่อยนะ ฉันกล้าสาบานได้เลยว่าเจ๊แกไม่มีอะไรกับพวกลิเกจริงๆได้ยินพี่สีพูด โกอ่างก็เริ่มรู้สึกดีขึ้น อ๋อพี่สีว่าเข้าใจ ขอบใจดูมากนะที่เตือน และพี่สีก็ขอตัวกลับบ้าน โบหุยอ้วขอโทษนะที่อ้วพูดไม่ดีกับดู อ้วรักลืออ้วถึงได้ทำแบบนั้นลงไป อ้วก็ขอโทษลือ ที่ทำให้ลือเข้าใจผิด แล้วทั้งสองก็เข้าใจกัน โบหุยวันนี้ดูจะไปดูยี่เกอีกไหม ไปสิคืนนี้คืนสุดท้าย อ้วไปด้วยได้ไหมอ่ะ ฮะ หูอ้วฝาดไปหรือเปล่าเนี่ยหรือว่าลือหึงอ้ว จะตามไปอาละวาดอีก เปล่าอ้วก็อยากดูยี่เกเหมือนกันเมื่อวันก่อนอ้วเห็นตลก เขาเล่นสนุกดีอ้วชอบ เหรอไปก็ไปแต่ลือห้ามหึงอ้วและอาละวาดแบบวันก่อนอีกนะอ้วอายเขา โอ้ยว่าไม่ทำหรอกแล้วสองคนผัวเมีย ก็ออกไปดูลิเกปิดวิกด้วยกันพร้อมกับพี่ศรี ถึงฉากที่ตลกออกทำการแสดงโกอังหัวเราะเสียงดังมากๆพร้อมทั้งแอบไปซื้อพวงมาลัยเหน็บธนบัตรใบแดงๆ2ใบ ไปคล้องคอให้กับดาวตลก เจ๊หุย เป็นไปได้ยังไงเนี่ย โกแกเป็นอะไร ฝนจะตกน้ำท่วมโรงลิเกแน่ๆคืนนี้ น่านาสิพี่ศรีอ้วก็แปลกใจ และโกอ่างก็กลับมานั่ง แกไม่พูดคุยกับใครเลยตั้งหน้าตั้งตาดูลิเก จนถึงฉากพระเอกออก แกทำหน้าบึ้งตึง เจ๊หุยกับพี่ศรีใจคอไม่ดีกลัวแกจะอาละวาดหันมาอีกทีก็ไม่เห็นโกอ่างนั่งอยู่ โกแกไปไหนอะเจ๊หุย ไม่รู้สิสงสัยทำใจไม่ได้กลับบ้านไปแล้ว ดีชะโล่งอกไป สักพักโกอ่างก็เดินกลับมาพร้อมพวงมาลัย3พวง อะไรโก โกไปซื้อพวงมาลัย จะให้ลือกับพี่ศรีไปคล้องคอพระเอก อีเสียงลีนลำสวย ว่าก็ชอบ ว่าแล้วแกก็หยิบแบงค์ร้อยมา2ใบผูกเข้ากับพวงมาลัย2ข้าง ว่าจะไปตบรางวัลพระเอก อ้าวอันนี้ของดูกับพี่ศรีใส่เงินกันเอาเอง ว่าแล้วแกก็เดินตรงไปที่พระเอกแล้วคล้องพวงมาลัยให้ ว่าชอบเสียงลือเสียงดีร้องเพราะ มาปิดวิกบ่อยๆนะ ว่าจะเป็นพ่อยกให้ลือ ขอบพระคุณครับเฮียที่กรุณา เฮียไม่หึงเจแล้วเลยครับ หึงเหิงอะไรกัน หยอกกันเลี่ยน แล้วแกก็ตบบาพระเอกเบาๆเดินกลับมานั่ง เจ๊หุยกับพี่ศรีมองตากันเลิกลัก แล้วก็กลั้นหัวเราะ
ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ ที่มาดูแลลูกนี้ พร้อมให้รางวัลดีๆ ไม่เคยนายหนีเร่รวน ขอให้ท่านทั้งหลาย สุขกายสุขใจ ทั้งมวล คิดเงินทองได้ครบถ้วนไม่เปลี่ยนแปรปรวนหลีกหนี โอกาสหน้าจะมาใหม่ ขอให้ทุกท่านใส ฝัน ดี
นับตั้งแต่วันนั้นมา ถ้ามีลิเกมาเล่นเมื่อไหร่ ไม่ว่าจะคณะไหนก็ตาม แกจะต้องชวนเจ๊หุยไปดูทุกครั้ง แต่งตัวเร็วๆหน่อยสิ เดี๋ยวก็ไม่ทันดูยี่เกหรอก แล้วทุกครั้งโกอ่างจะต้องตบรางวัล ไม่ว่าจะเป็นพระเอกนางเอกตัวตลก จนเจ๊หุยต้องเตือน โกตบรางวัลมากไปเปล่า หลายร้อยแล้วนะ ดูไม่ต้องเลย เงินทองเล็กน้อยแค่นี้ซื้อความสุข ลูกเต้าก็ไม่มีภาระอะไร พี่ชายอ้วส่งเสียหมด เสียดายอะไรของแค่นี้ อย่าเค็มอย่าแก่มนักเลย